สวัสดีครับ และเลือกตั้งอบจนะครับที่หมายมั่นปั้นมือคุยนักคุยหนาอย่างเชียงใหม่ส้มก็แพ้เพื่อไทย นครนายกที่คุณก็หมายมั่นปั้นมือเหลือเกินยอมกลืนอุดมการณ์ คบบ้านใหญ่ก็แพ้ ตราดครับจังหวัดที่น่าจะแบเบอร์ที่สุด ก็แพ้ ภูเก็ตสมุทรปราการ ส่วนที่ลำพูนก็ตามนั้นครับชนะไปด้วยหลายปัจจัย ก็เห็นว่าเพื่อไทยเองก็มีปัญหานะครับผู้สมัครของเพื่อไทยประมาทไป นะครับแต่อย่าลืมว่าบัตรเสียนี่น่าสนใจมากที่ลำพูนนะฮะผมทำคลิปอีกช่องไป บัตรเสีย 14,000 กว่าใบนะ 14,000 ใบนะโอเคมันกระจายมาจากที่ต่างๆหน่วยเลือกตั้งต่างๆแหละ แต่มันเยอะอะ มันเยอะมากนะเป็นหมื่นใบ น่าสนใจ ฝากไว้ครับ ส้มทั้งแผ่นดินกี่โมง
อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับที่ลำพูนนี่ประชาชนก็สงสัยฮะ บัตรเสียที่ลำพูนเป็นหมื่นใบฮะเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ๊ะทำไมมันเสียเยอะจังเลยนะที่ลำพูน ไปนับใหม่สิไปนับใหม่สิ <laughs> เสียเป็นหมื่นนะมันเสียได้ยังไงเสียเพราะอะไรเสียเพราะคนอ่านไม่ถูกหรือเปล่าเสียเพราะมันเสียจริงหรือเปล่า นะถ้าเป็นโอ้โหเสียเป็นหมื่นที่ปกติไอ้พวกด้อมส้มต้องมาโวยวายแล้วนะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะเฮ้ยมีการทุจริตหรือเปล่าเฮ้ยอย่างนั้นเฮ้ยอย่างนี้เฮ้ยอย่างนี้เฮ้ยอย่างนั้นแล้ว นะปกติไอ้พวกด้อมส้มนี่ต้องเป็นคนช่างขี้สงสัยนะ ใช่ไหมไอ้พวกด้อมส้มอ่ะ มันจะสงสัยทุกอย่างแล้วเฮ้ยนะเฮ้ยอย่างนั้นเฮ้ยอย่างนี้เฮ้ยไม่ยอมปะไม่ยอมแล้วจะไปยอมได้ไงเราต้องไปประท้วงนะไปประท้วงกกต.สิให้นับใหม่สินี่ แต่พอฝ่ายตัวเองปั๊บโอ๊ยไม่เป็นไรโอ้ยเสียอะไรนะบัตรเสียเป็นหมื่นโอ้ยไม่เห็นจะเป็นไรเลยก็เขาชนะเลยเว้ย <laughs> ลำพูนเจริญแน่ๆว่าอย่างนั้น นะได้กลิ่นความเจริญว่าอย่างนั้น นะดำส้มบอกกูไม่สงสัยหรอกกูชนะแล้วพอแล้วไม่ต้องนับแล้ว <laughs> นะไม่แน่นะถ้าเกิดอาจจะมีการไปนับใหม่ก็ได้นะ เพราะมันเสียเยอะเกินน่ะนะไปดูที่เขากาถูกกาผิดกาอะไรยังไงหรือเปล่านับไปนับมาอ้าวอาจจะเป็นกลายเป็นว่าส้มแพ้ก็ได้นะ คือก็ให้มันชนะไปหน่อยเถอะอุตส่าห์ชนะตั้งจังหวัดหนึ่ง <laughs> แค่นี้ดอมส้มก็ดีใจจนจะเป็นจะตายยังไงแบบว่าโอ้โหชนะลำพูนยังไงได้เป็นนายกนะ นะครับพวกอะไรเขาเรียกว่าพวกเด็กขาดความอบอุ่นอะดอมส้มอะ โอ้ยกูจะชนะสักจังหวัดหนึ่งเถอะกูจะทำให้เจริญแบบรุ่งโรจน์มหาศาลกูจะทำให้เจริญแบบเจริญเจริญเจริญ เจริญในฝันไง นะครับ โอ้โหตั้งความหวังไว้กับอบจ.มากเลยแหมจะทำให้เจริญเนี่ยสสมึงเต็มกรุงเทพเนี่ยมึงไม่เห็นทำให้เจริญนะ ฮะสสมึงเต็มสมุทรปราการกูไม่เห็นมึงจะทำอะไรให้เจริญเลย นะเต็มกรุงเทพอยู่เนี่ยมึงเจริญสักทียัง กูยังไม่เห็นมึงเจริญอะไรสักอย่างหนึ่งมีแต่เป็นฝ่ายค้านก็ก่อยก็ก่อยอยู่เนี่ย นะนี่ขนาดสสนะ โอ้ นะครับ กูยังไม่เห็นทำอะไรเลยไอ้สสบางบอนไอ้สสโตโต้เนี่ย นะ ยังกูยังไม่เห็นทำอะไรได้เลยแม่อันนี้อบจ.จังหวัดเดียวกะให้เจริญเท่าประเทศชาติเลยไง เนี่ยมึงไปดูคะแนนบัตรเสียก่อนสัก10,000เนี่ย มึงไปดูมึงไปตรวจสอบดิ มันเสียทำไมมันเสีย ฮะเสียได้ไง ไม่คิดจะเอะอะเอะอะเลยเหรอมึงไม่เอ๊ะเลยเหรอแต่ก่อนมึงชอบเอ๊ะไม่ใช่เหรอเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ฮะ นะครับแหมโอ้โหทีงี้แล้วไม่เอ๊ะไม่อะไม่สนใจเลย นะ เอ๊ะบ้างก็ได้นะ <laughs> บัตรเสียตั้ง10,000นะครับโอ้โหพลิกคะแนนพลิกเลยนะไปตรวจสอบนำใหม่
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ